พี่ครับพี่ครับสมัยพี่เรียนโต๊ะนักเรียนสะอาดไหมพี่
สะอาดดิสะอาดจนไม่เห็นเนื้อไม้เลยน้อง ลิควิดเอ่ยรอยสลักเอ่ยร่องรอยอารยธรรมเพียบไม่รู้โต๊ะเรียนหรือศิลาจารึกพ่อขุนราม
โอ้แล้วเขาเขียนอะไรกันอ่ะพี่
โหน้องมีทุกแนวตั้งแต่ชื่อตัวเองก๊อตมาเยือนไปจนถึงประกาศความรักแบบเนียนๆป่องรักบุ๋มนะแต่อันที่พีคสุดคือจดหมายเหตุรุ่นพี่เว้ย
รุ่นพี่เขียนอะไรไว้อะพี่
เขาจะเขียนทิ้งไว้ตรงมุมว่ากูเคยนั่งตรงนี้มาแล้วสี่สิบห้าปีพี่อ่านแล้วน้ำตาจะไหลไม่ใช่ซึ้งนะแต่กูสงสัยมาแล้วว่าเขาเรียนซ้ำชั้นมากี่ปีแล้ววะเนี่ย
<laughs> แล้วพี่เขียนกับเขาไหมเนี่ย
เขียนดิพี่ใช้วงเวียนขูดอย่างลึกสลักชื่อคนที่แอบชอบไว้ใต้โต๊ะกะว่ามันจะเป็นความลับสุดยอด
แล้วเป็นไงพี่เขารู้ไหม
รู้ดิเพราะวันดีคืนดีครูฝ่ายปกครองสั่งให้ทุกคนหงายโต๊ะขึ้นมาขัดน้องเอ้ยความลับพี่ใต้โต๊ะนี่เด่นหลาขึ้นมาเลยครูเลยเรียกพี่ไปถามว่า
คนนี้ใครคะนักเรียน
พี่ก็เลยต้องแถไปว่าอ๋อเป็นชื่อศิลปินเกาหลีครับครู
แล้วไอ้พวกสูตรข้อสอบอะพี่มีไหม
มีดิมุมโต๊ะนี่คือวิกิพีเดียขนาดย่อมเลยน้องสูตรคูณเอ่ยตารางธาตุเอ่ยเขียนตัวจิ๋วๆไว้พอครูเดินมานะพี่แอบเอาแขนบังเนียนๆทำเป็นนั่งเครียดๆแต่จริงๆแล้วพี่กำลังแกะลายมือตัวเองอยู่
พี่แม่งสุดว่ะแล้วขัดโต๊ะเหนื่อยไหมพี่
เหนื่อยดิต้องเอาสกอตไบรท์มาขัดเอาสไลด์มาเทขัดจนมือพองอะน้องแต่เชื่อเถอะพอขัดเสร็จวันรุ่งขึ้นนะมันจะมีเด็กใหม่มาสลักไว้ว่า
กูคือคนแรกที่ขัดโต๊ะนี้โหแล้วพี่ทำไงอะ
พี่ก็เลยไปสลักต่อข้างล่างมัน
เออ
กูเห็นแล้ว
โอ้นึกว่าแชทกันแบบยุคอนาล็อก